สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ เรียบร้อยหมดแล้วครับ พื้นล่างต่อไปไม่มีโคลนแล้วครับ โอ้ ยืนสั่งเลยครับ เห็นไหม เชฟพึ่ง สั่งหัวหน้าจร๊ยแล้วต้องทำดีๆหน่อยสาลูกนี้ต้องเอาให้มันเนียบไปเลยครับ ใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว สวัสดีครับ ใกล้แล้วบ่ ใกล้แล้ววันนี้น่าจะจบ วันนี้จบเรื่องดินครับต่อไปก็เป็นงาน slope งานดึง slope จะไม่มีโคลนให้เล่นอีกแล้วครับ ดูด้านล่าง เรียบเป็นหน้ากลองเลยครับ จากที่เป็นระขุระขะ <laughs> เป็นเนิมเป็นตะปุ่มตะป่ำครับ แน่ ยังจะมีเล่นอีกโอ้ยเฮ้ย โอ้ย หมดโคลนแล้วครับไม่มีโคลนแล้ว ต่อไปก็ขนดินละ โอ้แน่นอนครับเราไม่สามารถลงไปได้แล้วครับ ไม่มีทางขึ้นแล้วมันชันมากฝั่งโน้นก็ดึง slope แบบหยาบๆก่อนครับสองฝั่งหนึ่งสองฝั่งนี้ อันนี้ก็ วันนี้น่าจะได้ดึง slope ฝั่งนี้ครับ ตัด slope ไป เหลืออีกประมาณ สองถึงสาม วันสาลูกนี้ก็น่าจะจบ ฝีมือหัวหน้าจร๊ย โอ้เล่นโคลน มาสองอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เหลืองอารามงามแท้ครับเราก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน กับเจ้าฟันปีศาจขุดได้สวยมากเรานึกว่าแต่ไม่เป็นรูปร่างซะแล้วมันมีเจอแต่หินครับแต่ที่ไหนได้ เรียบเลยครับ นี่ถือว่า ได้ระดับหมดแล้วครับ ฟันปีศาจก็ อวสานพอดี ฟันหมด จบงานนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลยครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะเปลี่ยนแบบแนวไหน น่าจะเป็นแนวเดิมๆแหละเพราะว่าเขาชอบแบบนี้ ก็อีกคนไม่กี่เที่ยว ตรงนี้น่าจะประมาณสิบเที่ยวโอ้ อ่ะจิ้มไปเลยพี่ แน่เห็นไหม บอกแล้วมันรุนแรงขนาดไหนอ่ะ <laughs> เจ้านี้ ธรรมดาไม่เป็น อ่ะรถบริษัทครับ วันนี้ขาดร็อกพงคุยครับร็อกพงคุยน่าจะ ลากิจ ติดภารกิจ ใส่ไม่เยอะแล้วครับ ต่อไปก็น่าจะมาดู เขาดึง slope แล้วแหละ หกล้อดำก็เริ่มจอดแล้วครับไม่มี ที่ลงแล้ว ด้านบนนี่ก็เต็มหมดแล้วครับ ต่อไป ไม่รู้ว่าทำงานที่ไหนต่อครับเขาไม่ได้บอก เดี๋ยวเราจะติดตามเจ้าฟันปีศาจนี่แหละอันนี้ก็ติดตามจน เอาจนเสร็จเลยแหละ จนเป็นรูปร่างว่าสวยไหมหัวหน้าโจ้ยทำฝีมือไหม โอ้ เกือบไม่ไหวครับ เอาแบบสุดบูมเลยเลยพี่ จากที่เหยียบบนโคลนครับอันนี้ไม่มีโคลนแล้วครับ เจ้าแคทสามสองศูนย์ดีปลอดภัยแล้ว จบงานนี้ก็ต้องไปถ่ายน้ำมันตัวเดินดู ว่ามันซึมอะไรมีอะไรซึมไปไหมมันมาอีกแล้ว เอ้ย มันเป็นอะไรฮะ มันจะจบงานแล้วมันดีใจวะ <laughs> ดีใจวะ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
ฮะ
สุดยอด
ทำไม
อ่ามันสวยนะข้างล่างอ่ะแต่ข้างบนยังดูไม่ได้ ต้องปรับปรุงด้วยข้างบนตรงนี้
ข้างข้างข้างบนเดี๋ยวต้องให้ ทำไม่เป็น
อ๋อ
ทำไม่เป็นข้างบนทำไม่เป็น
เขาบอกว่าเขาทำไม่เป็นครับไม่เชื่อเราก็ทำไม่เป็นนะ ก็คุยไปงั้นแหละ เราคงคุยไปไหนจ้ะ
วันนี้ไม่ได้มาครับ
เราคงคุยไม่
เก็บงานแล้ว
เก็บงานแล้วให้พักผ่อนบ่ เราคงคุยไม่มาครับ กี่วันเสร็จนี่
ฮะ
ประมาณกี่วันนี่หนึ่งสอง สามวัน
ทำตู้เขาบอกว่าทำไม่เป็นมาทำเป็นเขาขาดถูกเลยว่ากี่วัน
<laughs> ทำไม่เป็นครับว่าเขาอากี่วันเทเลอร์ก็จบแล้วครับเทเลอร์เขาเอามาแล้วซ่อมเอาไปซ่อมอะไรมาไม่รู้วันนี้น่าจะได้ย้ายกลับบ้าน ย้ายกลับบริษัทเนาะ วันนี้ย้ายกลับบริษัทเพราะว่าพนักงานไม่มีใครนอนแล้วครับจบงานจบแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยชมน้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่อีกแล้ว จริงป่ะ ตัวไหน ซานนี่ Next Generation
น่าจะเป็นไม่ใช่เด็กจีนน้องน่าจะเป็น ยี่ห้ออื่นเลย แกพูดเมื่อตอนเย็นนะ ตอนแรกจะว่าแกจะเอาไอ้ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้ามาทำไม
เอามาสู้เงินไงพวกรถเล็กๆบ้านสวน
<laughs>
เลยบอกว่าเอ้ยค่าน้ำมันมันก็ มันก็ เกินกันแค่ประมาณแปดร้อย แต่ไอ้คันใหญ่อ่ะมันก็เกินกันแค่ประมาณแปดร้อย
อ่าคันใหญ่เลย
เวลาเราทำงานชั่วโมงเราเอาพันแปดหรือสองพันก็ได้
เห็นไหม นายจรวยเขาแนะนำดีมาก เอาตัวใหญ่เลยเนาะ
เอา อย่างเหมือนตะตุงเนาะตะตุงทำงานวันหนึ่งหมดสองพันดิ
ใช่
ของผมก็ประมาณสามพันกว่า
สามพันกว่า
เออสามสามพันกว่าเป็นชั่วโมงก็เท่าไหร่อ่ะ
เออ มันก็สุดยอดแล้วเอาคันใหญ่ไปเลย ซันนี่ครับ
แต่ว่าถ้าเอาร้อยสามห้ามาก็จะให้ เราจะเอามาที่ หากินแค่นี้นะชั่วโมงพันห้า
<laughs> ชั่วโมงละพันห้าร้อยสามห้าเออร้อยสามห้าก็ชั่วโมงพันห้าถูกแล้วแหละ เอามาเลยซันนี่เนาะ เดี๋ยวเราจัดไปครับเดี๋ยวเท่าแกเอา ซันนี่มาฮะ
สามสามศูนย์ห้ายังยังชั่วโมงพันแปดเลย
<laughs> หัวหน้าโจ้ยจะออกคันใหม่แล้วครับ เราไม่สามารถไปถ่ายใกล้ได้นะเพราะว่ามันอันตรายเขาคุยเล่นๆไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วเกิด บ้าขึ้นมาเนี่ยอยู่ไม่ได้เราต้องอยู่ไกลๆไว้ก่อน อะไรที่ปลอดภัยเรา ต้อง ต้อง อยู่ไกลๆ โอ้เขาจบงานแล้วครับเลี้ยงลูกน้องเลย ทั้งโค้กทั้งเอ็มร้อยห้าสิบ ไร้สังกัดรับเต็มๆครับงวดนี้ สามคัน ก็เกือบแสนแสนกว่าบาทไป สิบห้าวันนี้ครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้เราก็เดาๆไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าวันหนึ่งก็ แต่ละคันก็เกือบร้อยเที่ยวนะ เกือบร้อยเที่ยว เขาชอบไร้สังกัด ชอบอยู่แบบ นี่แหละได้เที่ยวเยอะๆแล้วก็งานไม่ไม่ขาดมือครับหัวหน้าจร๊ยก็ใส่ไม่เยอะ มาแล้วครับ วิ่งกันสองคัน ทำไมไม่รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูการดึง slope ครับวันนี้ น่าจะจบหกล้อน่าจะหมดงานแล้วครับเพราะว่าจะย้ายสำมะโนครัวกลับ บ้านใครบ้านมัน ส่วนเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ก็กลับบริษัทเช่นเคยครับตอนเช้าก็มาดึง slope อ่ะเดี๋ยวเราอำลาเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับทีมงานนี่เลย เรืองแสงเคหกิจหรือว่าหัวหน้าจร๊ย เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ เราอำลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ